สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆจ้ามื้อนี้ยายน้องสิเฮ็ดหยังกับข้าวแลงนั้นนึ่งข้าวก่อนนะจ๊ะเนาะอ่านึ่งข้าวนึ่งข้าวแล้วค่ะเดี๋ยวจะเฮ็ดกับข้าวแลงนะจ๊ะเนาะลุ้นกันจ้าว่ายายน้องได้หยังกิน <laughs> จ้ามื้อนี้ยายน้องว่าจะเฮ็ดบองปลาแดกค่ะบองปลาแดกกินกับส้มผักจ้า จ้าก่อนอื่นก็ยายน้องก็จะเอาใบมะกรูดนะคะมาย่างย่างเพื่อจะตำใส่บองปลาแดกเราจ้ะย่างใบมะกรูดให้หอมๆนะจ๊ะเนาะ <laughs> เพราะว่ามันเราย่างให้เขากรอบอ่า <laughs> ใบมะกรูดเก็บมาสดๆค่ะย่างให้เขากรอบอุ๊ยร้อนมือเนี่ย <laughs> ร้อนมือแล้วก็ย่างย่างให้เขากรอบๆดีๆนะคะก็จะเอามาตำตำใส่กันตำเฮ็ดเฮ็ดบองปลาแดกค่ะเฮ็ดบองปลาแดกกินนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าอืมมื้อนี้จะบองปลาแดกกินกับส้มผักเพราะว่าส้มผักก็ยายน้องก็คั้นไว้ได้ได้สองมื้อแล้วล่ะจ้ะได้สองมื้อก็พอกินแล้วนะจ๊ะพอกินแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> พอกินแล้วนะคะก็ได้บองมื้อนี้บองปลาแดกค่ะหรือเพิ่นผู้ลางคนเพิ่นก็เอิ้นแจ่วปลาแดกเนาะแจ่วปลาแดกอ่าแจ่วปลาแดกหรือแจ่วปลาร้าจั่งซี้ค่ะแต่ว่ายายน้องสิเอิ้นว่าบองปลาแดกเนาะค่ะบองปลาแดกสำหรับมื้อนี้มื้อนี้จะบองปลาแดกกินแลงเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> ย่างใบมะกรูดก่อน <laughs> ย่างให้เพิ่นกรอบๆก่อนเนาะค่ะเนาะย่างหอมๆ <laughs> ย่างไฟ <laughs> ไฟก็นึ่งข้าวค่ะนึ่งข้าวไปนำนะคะนึ่งข้าวไปนำเฮ็ดกับข้าวไปพร้อมนึ่งข้าวแลงจ้ะอุ่นอุ่นข้าวเย็นอุ่นแต่ข้าวเย็นล่ะจ้ะอุ่นอุ่นข้าวเย็นกินข้าวเย็นร้อนๆเลยค่ะจ้ะคันมันบ่ร้อนมันก็บ่แซ่บคือว่าหั้นล่ะ <laughs> อุ๊ย <laughs> ไฟไหม้บ่ใบมะกรูดข้อย <laughs> ย่างไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเขายังบ่ทันกรอบดีเดี๋ยวย่างต่อจ้ะย่างต่อไปซะก่อนอุ๊ยเป็ดก็ได้ <laughs> โอ๊ยไฟไหม้ใบมะกรูด <laughs> โอ๊ยเอาทิ้งก็ได้ตั่วบ่อายใบมันไหม้แหมมันหลายใบอยู่เดะล่ะ <laughs> มันหลายใบอยู่ค่ะแล้วก็แล้วยายน้องก็จะเอาไปตำเนาะค่ะเอาไปตำตำไอ้ส่วนผสมในการตำก็คือตะไคร้ค่ะเอาหัวตะไคร้ตำใส่หัวตะไคร้เราน่ะค่ะใส่เราก็หั่นหั่นตะไคร้หั่นตะไคร้ใส่ครกแล้วค่ะเด้อ <laughs> เสียงเป็ดก็สวดๆอยู่ เออก็ก็กินเฮ็ดกินแลงเนาะค่ะเฮ็ดกินง่ายๆปลาก็มีอยู่ค่ะปลาตาก็บอกว่าเราก็ปิ้งเราปิ้งปลาบ่ก็เลยบอกว่าโอ๊ยบ่ต้องปิ้งดอกตาเอ๊ยเอาไว้ท่าไว้ท่านึ่งกินซั้นข้อยคิดอยากกินนึ่งปลาซั้นแต่ว่ามื้อนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดดอกว่าซั้นมื้อนี้ข้อยอยากกินอั่นบองปลาแดก <laughs> บัดนี้ตาเลยว่าเออๆบองปลาแดกก็ได้ซั้นว่าแต่ว่าห้ามสับเด้อว่าซั้น <laughs> บ่บ่บ่สับปลาแดกอะบ่ให้สับเลาเลาให้บองเป็นโตค่ะเลาให้บองเป็นโตว่าซั่นเถาะสำหรับบองปลาแดกอ่าเด้ <laughs> เอาครก จ้ะหั่นหั่นตะไคร้ใส่ครกแล้วค่ะใส่แล้วก็เอามาตำ ตำตำให้ให้ให้ละเอียดนะคะตำ ตำให้ละเอียด อืมตำใส่กันกับพริกป่นค่ะเอาพริกป่นใส่พร้อมนะใส่พร้อมกันนั่นล่ะตำตอนนั้นล่ะค่ะ ตำตำใส่พริกป่นน่ะค่ะ ค่ะ เอาเอาพริกป่นแต่ว่าใส่ใส่เผ็ดเผ็ดเด้อจ้ะบองปลาแดกนี่คันบ่เผ็ดบ่แซ่บก็ต้องใส่พริกเยอะๆ <laughs> ใส่พริกเยอะๆ <laughs> เอาค่ำมาแลงมามันก็มืดเนาะเออโอ๊ยยายน้องลืมเดี๋ยวเอาเอา กระเทียมกระเทียมมาใส่กันเอากระเทียมมาใส่จักสี่ห้ากีบเนาะค่ะเนาะเพื่อให้เขาได้หอมๆจักหน่อยเนาะค่ะค่ะแต่ว่า ไอ้หัวหอมนี่ยายน้องบ่บ่มักใส่ค่ะบ่มักใส่อ่าเพราะว่าตาเลาสิเอามากินกับแต่สำหรับหัวหอมแดงเลาสิเลาสิกินกับบองปลาแดกเลากินดีค่ะอันแบบนั้น <laughs> แต่อันมาตำใส่ยายน้องบ่ตำเด้อค่ะเนาะเอาเอาจั่งซี้ค่ะ จุไฟหม้อข้าว <laughs> ไฟหม้อข้าวก็มอดโอ๊ยสิได้กินบ่น้อหม้อข้าวนี่เนาะ <laughs> หม้อข้าวก็บ่ลุกโอ๊ยเนาะถ้าแกะกระเทียมอ่าเอากระเทียมใส่ครกจักสี่ห้าหัวแล้วก็บ่ใส่เอ๊ยจักสี่ห้าแง่งค่ะจักสี่ห้าแง่งบ่แม่นว่าหัวแล้วโอ้ใส่เป็นหัวตายตายเลยเปลืองตายเลย <laughs> อ่า <laughs> แกะเอาเปลือกเอาเปลือกกระเทียมออกนะคะเอาเอาเปลือกเขาออกค่ะเอาใส่ครกเรานี่ล่ะค่ะตำตำใส่กันค่ะตำให้ให้ให้เขาละเอียดใส่กันอ่าก็ก็จะไปเพิ่มความหอมตรงนั้นน่ะค่ะสำหรับปลาร้านี่ยายน้องก็ก็ก็คือบ่สับค่ะเพราะว่าตาเลาก็ ก็บอกว่าเอาไว้เอาไว้แต่ฉีกแหน่ว่าซั้นว่าปลาร้านี่เฮ็ดกินเองเด้อค่ะเฮ็ดเอง ซึ่งก็หมักหมักเป็นปีแล้วค่ะข้ามปีแล้วค่ะปลาร้าปลาร้ายายน้องนี่ข้ามปีแล้วค่ะแซ่บค่ะแซ่บมัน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 แบบว่ามันจะบ่เค็มหลายความเค็มของเพิ่นน่ะมันจะบ่เค็มหลายเวลาเรามาบองเรามาหรือเรามาตำแจ่วตำหยังน่ะหรือไอ้เพิ่นเอิ้นว่าตำปลาแดกบองอิหยังนี่ล่ะจ้ะที่ยายน้องมาบองอยู่นี่ล่ะ จ้ะมันมันมันก็จะจะบ่เค็มหลายนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเอาเอาตะไคร้ใส่แล้วตำตะไคร้ให้ให้เขาละเอียดก่อนเนาะค่ะเนาะตำตะไคร้ใส่กันนะคะ จ้ะ จ้ะ ตำ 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 ตำซะก่อนนะคะเนาะ ค่ะ ตำไปเรื่อยๆ ตำให้เขา คือตะไคร้ยังบ่ทันแหลกอะ ตำให้ตะไคร้เขา เขาแหลกดีๆ เพราะว่าตะไคร้ก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ หอม หอมแล้วก็คือสมุนไพรของไอ้ ของเครื่องเทศไทยเราล่ะค่ะ เครื่องเทศไทยเรา อ่า เราก็ นั่นล่ะ ก็ ก็ใบ ใบบักกูด ใบบักกูด กับตะไคร้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ยายน้องใส่ก็คือบักขามเปียกนะคะ ยายน้องชอบ ชอบบักขามเปียกนะคะ ถ้า ถ้าเราตำใส่บักขามเปียก อันนี้ยายน้องมัก มักส้มอันนี้ค่ะ ปลาแดก ปลาแดก <laughs> ปลาแดกหรือปลาร้านะคะ ปลาแดกหรือปลาร้าค่ะ ซึ่งตาเลาก็ว่าให้เอาเป็นตัวเลยเนาะ ตำเป็นตัวๆเลยจ้ะ ค่ะ เอาก็ใส่ครกเลยเนาะค่ะเนาะ เอาปลาร้าใส่ครกนะคะ อ่า ก็ไอ้พวกเครื่องปรุงอิหยังเราก็ใส่ ใส่ชูรสจักหน่อยเนาะค่ะ ใส่ชูรสนำเด้อค่ะเด้อ คันบ่ซั้นมันก็ มันก็จะเค็มเกินเนาะค่ะ ใส่ชูรสไปจักหน่อยนะคะ แล้วก็เอาบักขามเนี่ยค่ะ คือบักขามเปียกเนาะค่ะ บักขามเปียกเนี่ยก็ยายน้องก็เอาไว้กินเองค่ะ เฮ็ดไว้กินเองค่ะ เราก็ ก็บักต้นบักขามก็อยู่วัดล่ะจ้ะ <laughs> พี่น้องพระ <laughs> พี่น้องพระเนาะจ้ะเนาะ อันเราไปจังหันยามมื้อเช้าจั่งซี้ค่ะ หลวงพี่เพิ่น เพิ่นก็ไปสั่นไว้ สั่น สั่นไอ้ไว้ให้เรายามมื้อเช้าน่ะ เราไปวัดเพิ่นสิสั่นกองอีเหล่ไว้ว่าแต่นำใต้ต้นล่ะ เพิ่นบ่เก็บไว้หรอกค่ะ แต่ว่าเพิ่นสั่น เพิ่นสิสั่นลงอะเถาะค่ะ เราไปจังหันจังเพลน่ะ เราไปจังหันเรียบร้อยลงมาก็แม่ออกแม่ตนเพิ่นก็เก็บเอาเนาะค่ะเนาะ เก็บใส่กะตากะมองค่ะ ก็ยายน้องก็เก็บเอา เก็บเอานำหมู่แล้วก็เอามา ก็มาแกะไว้ แกะแล้วแล้วก็มาเอา เอาแกะเปลือกมันออกแล้วก็เอา เอาหนวดเอาหยังมันออกแล้วก็ แล้วยายน้องก็จะเอาไอ้ เอาเม็ดมันออกพร้อมนะคะ ถ้าเราบ่เอาเม็ดออกมันเก็บไว้กินบ่ได้ บ่ได้โดนนะคะ เดี๋ยวบ่ทันโดนมันก็จะเป็นมอดนะคะ สำหรับเม็ดไอ้ของบักขามนะคะเนาะค่ะ เพื่อนๆจ๋า ค่ะ แล้วก็เก็บบักขามก็ยายน้องก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ถ้าบ่เก็บไว้ในตู้เย็น เราวางไว้ซื่อๆนี่มันก็บ่บูดบ่เน่าดอกค่ะ แต่ว่ามันจะเปลี่ยนสีค่ะ จากสีที่มันแดงๆ ที่มันเนื้อ เนื้อบักขามมันจะแดงแล้วค่ะ เนื้อ เนื้อบักขามสดๆนั่นน่ะ มันจะแดง มันจะสวยนะคะ ถ้าเราเอาไว้ซื่อๆมันจะ มันจะออกเป็นสีคล้ำ มันจะออกเป็นสีดำนะคะ เพื่อนๆจ๋า ค่ะ แล้วก็มาตำ ตำใส่กันเนี่ยค่ะ ตำบักขามค่ะ ซึ่งก็ยายน้องมักความส้มความเปรี้ยวก็แล้ว แล้วแต่ความเปรี้ยวของแต่ละคนนะคะ แล้วแต่ผู้จะมักนะคะ นั่นล่ะค่ะ ยายน้องก็สิตำ ตำใส่กัน เอ่อ นี่ล่ะแนวกินแลงล่ะ แนวกินแลงสองเฒ่าจ้ะ สองเฒ่า อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ค่ำมามันก็มืดนะคะ ค่ำมาก็มืด ไฟก็เปิดอยู่เดะ มันก็บ่แจ้ง เฮ็ดจั่งใดมันค่ำเนาะค่ะเนาะ ค่ำลง ค่ำลงนี่แหม ป๊าดโธ่ ขนาดนึ่งข้าวบ่ทันสุกเดะน่ะ จ้ะ ค่ะ เพื่อนจ๋าก็ตำ เราก็ตำแล้วชิมเบิ่ง ชิมเบิ่งความเปรี้ยวของเพิ่น อืม ชิมเบิ่งจักหน่อย ชิมก็ชิมอยู่ตรงนี้ล่ะ อยู่ตรงสากนี่ล่ะ <laughs> เฮ็ดปลาแดกบอง เฮ็ดปลาแดกบอง อืม บองเรียบร้อยแล้ว อ่า ก็มีพริกป่น มีตะไคร้ ก็ใส่ใบบักกูดนะคะ ใบบักกูดเผา อ่า <laughs> เออ ก็กินกับส้มผักน่ะ เดี๋ยวเบิ่งส้มผัก จ้า นี่ส้มผัก สิกินกับส้มผักนะคะ <laughs> ปลาแดกบอง กินปลาแดกบองกับส้มผัก บองแล้วบองแล้วเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ มืดมืดค่ะ กลางค่ำกลางคืนก็กินแลง เอาเท่านี้ล่ะกับข้าวกินแลง นึ่งข้าวสุกแล้วก็กิน นี่ล่ะค่ะ อยู่นำทุ่งนำท่า อืม มันเป็นจั่งซี้ล่ะ เรากินกับหยังก็แล้ว อ่า บ่ต้องยาก ปลาก็มีบ่เฮ็ด <laughs> กิน กินจั่งซี้ค่ะ กินจั่งซี้ บองปลาแดก บองเสร็จเรียบร้อย ก็ใส่พริกป่นนะคะ พริกป่น บักขาม บักขามเปียกเราน่ะ บักขามเปียก ปลาร้า ปลาร้าสับ แต่ว่ามื้อนี้บ่สับ เพราะว่าตาเพิ่นบ่มัก เพิ่นบ่มักกินปลาร้าสับ เพิ่นจะมักให้ ให้เฮ็ดเป็นตัวตัว เฮ็ดเป็นตัวตัวไว้ ตาเพิ่นจะเฮ็ดจั่งซี้ค่ะ เออ <laughs> ปลาร้า ปลาร้าบองกินกับส้มผัก ส้มผักกาด ส้มผักกาดค่ะ คั้นเอง คั้นเอง ส้มผักกาดคั้นเองนะคะ คั้นเอง อืม นี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋า อืม แต่ก้องข้าวเหนียว อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวข้าวบ่ทันสุก จ้า ข้าวบ่สุก ข้าวสุกก็ตอนที่ล่ะค่ะ กับข้าว กิน กินแลง กินนอนดอก กินจั่งใดก็ได้เนาะ <laughs> จ้า จ้า เพื่อนๆ ตอนนี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะ ฮะ <laughs> อ่า ยายน้องก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มาเบิ่งนำ ก็อาจสิถ่ายภาพบ่นี่ปานใดค่ะ มันก็มืดเนาะนะ ยาม ยามมื้อแลง ยามคืนมันก็บ่แจ้งบ่สว่างไสว ไฟหลอดเดียวน้อยๆสั้นๆเนาะจ้า จ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้า